สวัสดีครับ วันนี้ปั้นโคกทุเรียนเล็กนะครับ ที่มันสูงก็เลยต้องขุด ทำโคกพอเป็นพิธีครับ เจ้าของเขาต้องการโคกเล็กๆพอไม่ให้โคนมันมีเชื้อรา ยกระดับขึ้นมาจากพื้นดินประมาณ ครึ่งหน้าแข้งนะครับ ไม่ถึงเข่า อันนี้ตามใจเจ้าของงานครับ เขาบอกว่าที่มันสูง ไม่จำเป็นต้องปั้นโคกใหญ่ เอาแค่ให้ สูงกว่าระดับพื้นดินประมาณ หน้าแข้งอะครับ ประมาณครึ่งเข่า หลากหลายครับหลากหลายวิธีครับการทำทุเรียนไม่ใช่ทำง่ายๆต้องรู้จักเทคนิคครับ การปั้นโคกไม่ใช่ว่าที่สูงแล้วไม่ต้องปั้น มันต้องปั้นครับ เพื่อความปลอดภัยของทุเรียน ทุเรียนมันเป็นเชื้อราง่าย นี่คือทำตามสูตรครับ สูตรทุเรียนไม่ปั้นโคกก็ทำได้ครับแต่มันเสี่ยงกับการเป็นเชื้อรา ปั้นเล็กครับไม่ใช่ปั้นใหญ่ครับ ปลูกต้นเดียวครับ ระหว่างต้นหกคูณเจ็ดครับ โคกกว้างหนึ่งเมตรคูณหนึ่งเมตรครับหนึ่งเมตรกว่าหนึ่งเมตรยี่สิบประมาณนั้น ไม่ต้องการโคกใหญ่ครับ ต้องการโคกเล็ก ตามใจเจ้าของงานครับ จัดให้ ถ้าโคกใหญ่จะขุดกองไว้ก่อน แต่นี้โคกเล็กครับ ทำไปเลยครับ ทำไปด้วยแต่งไปด้วยครับอันนี้ ไม่ซีเรียสครับ เสร็จโคกหนึ่งมาโคกที่สอง ทำง่ายครับโคกเล็ก ล้วงไส้ในก่อน ต้องล้วงไส้ในก่อนครับที่เขาปักขโบะไว้ เพื่อให้ดินมันโยงดินนะครับโยงดินหน่อยนึง เพื่อรากมันจะได้ ชอนชัยง่าย แต่ละที่ทำไม่เหมือนกันครับแต่ละที่มาทำไม่เหมือนกัน บางที่ก็ โคกมันจะกว้างสามคูณสาม บางที่ก็ห้าคูณห้า บางที่ก็หกคูณหกครับ แล้วแต่ ถ้าหกคูณหก ห้าคูณห้ามันจะสองต้นคู่ อันนี้ต้นเดี่ยว ยกขึ้นพอเป็นพิธีให้พ้นห่างจากดินเฉยๆครับ เพื่อไม่ให้เชื้อรามันขึ้นง่ายครับเพื่อสลัด แต่จริงๆไม่ปั้นก็ได้แต่มันจะเสี่ยงกับการเป็นเชื้อรา สูตรนี้ทำได้ครับ ไม่มีงบมากก็ทำได้ ไม่เสี่ยงครับไม่เสี่ยง มันจะปรับที่ไปในตัวของมันเองครับ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับ